โอ้ย มันเร็วมากเลย โอ้โห ยา เอาล่ะทุกคนก็กลับมาพบกับ Cha เย็นในเกม ARK SURVIVAL EVOLVED วันนี้เนี่ย Cha เย็นก็จะมาจับไอ้เจ้าตัวอวกาศตัวหนึ่งที่จับยากมากๆเลยนะทุกคน อ่า ชื่อของมันก็คือ Astrocetus อ่า ไม่รู้ว่า Cha เย็นอ่านถูกหรือว่าอ่านผิดตรงไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันมาได้เลย ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะเข้าไปดูคลิป ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ Cha เย็นด้วยนะ โอเค งั้นไปกันเลย ก่อนที่จะไปจับนะทุกคน Cha เย็นก็ได้ทำกับดักพรางๆไว้ อ่า เพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่จะต้องใช้จำพวก ปืนที่มันเหมือนกับเราจับกับไททันนะทุกคน ที่เราจับไททันเนี่ยก็จะเป็นพวกปืน cannon เนาะ แล้วก็เป็น catapult turret เออยู่ไหนนะ เดี๋ยวชี้นะในตู้ให้ดูนะทุกคน นี่มันจะเป็นปืนอันนี้นะ ที่ damage แรงสุดนะตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นของ cannon อ่า เป็นปืน cannon แต่ถ้าเรา tame ไอ้เจ้า เอ่มมันชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เป็นไอตัวเทคนะทุกคน น่าจะชื่อเมกะหรือเปล่า ชีลืมชื่อมันไปแล้วนะ ก็ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย damage ก็จะเป็นพันเลยนะทุกคน ก็เยอะมากๆเลย อืม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะทุกคน เดี๋ยว Cha เย็นเนี่ยจะล่อไอ้เจ้า ชื่ออะไรนะ Astrocetus หรือเปล่าก็ไม่รู้ เออ ช่างมันเถอะ เอาสักชื่อ โอเค Cha เย็นก็จะล่อไว้ตรงนี้นะ แล้วก็จะปิดประตู ก็อันดับแรกก็จะปิดประตูท้ายก่อน โอเค พอปิดประตูเสร็จแล้วเนี่ย Cha เย็นก็จะหาตั้งปืนแถวๆตรงนี้นะทุกคน เพื่อที่จะได้ยิง โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปจับกันเลย อ่า เป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเรียกด้วยวิธีไหนได้ แต่ มันเดินไปไกลแล้วนะทุกคน Cha เย็นอาจจะใช้ธนูยิงหรือเปล่า เพื่อที่จะเรียกไอ้ตัวนี้มาได้ แต่ไอ้ตัวนี้นี่ก็แอบวิ่งเร็วเหมือนกันนะทุกคน ค่าสลบขึ้นไหม เนี่ยทุกคน ค่าสลบเป็นหมื่นเลยนะ คือโห เวลร้อยยี่สิบเลยเหรอ ค่าสลบมันไม่ขึ้นนะทุกคน ถ้าเกิดว่ายิงด้วยลูกดอกธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นเอ่อของอาบยาพิษอะไรก็แล้วแต่ มันยิง มันยิงแล้วค่าสลบมันจะไม่ขึ้นนะ นี่ เป็นตัวที่ก็หายากอยู่เหมือนกันนะทุกคน แนะนำให้อยู่ห่างไอ้เจ้าตัวนี้ไว้ โอ้โห Cha เย็นจะรอดไหมเนี่ย กด control กดอะไรก็ไม่ได้ ต้องกด shift ได้อย่างเดียว โอ้ย มันเร็วมากเลย โอ้โห หืม แป๊บนึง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 ยา อาเฮือ จะยินตุยแน่ จะยินตุยแน่ โอเค ตอนนี้เข้ามาแล้วทุกคนเข้ามาแล้ว เราจะค่อยๆล่อให้เจ้าตัวนี้เนี่ยเข้ามาในช่องนี้นะ โอ้ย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  อ่า ค่อยๆวิ่ง โอ้ย อย่าเพิ่งมาแหลกอะไรตอนนี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เกือบจะเอาหางสะบัดใส่ Cha เย็นไป โอ้ย เกือบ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  เดี๋ยว Cha เย็นต้องล่อมาทางนี้สักหน่อยนึงเพื่อให้มันออกง่ายๆ อุ้ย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  อุ้ย ประตูมันเล็กไปหรอ นี่ประตูมันเล็กไปหรอ Cha เย็นอาจจะทำประตูเล็กไปจริงๆก็ได้นะทุกคน อ่า มีข้อผิดพลาดทางเทคนิคแล้ว
Oh no!
ไปนู่นแล้วทุกคน คือถ้ามีคอเซล Cha เย็นว่าก็ก็ดีนะ เพราะว่าไอ้มันไม่ได้ชื่อคอเซลหรือมันชื่อควเซล ไอ้เจ้าควเซลอะไอ้ นกยักษ์นะทุกคน ก็มันจะเอาพวกปืนพวกอะไรอยู่บนหลังได้ มันก็จะดีกว่า ที่เป็นอยู่ตอนนี้ แต่ว่า Cha เย็นไม่ได้จับมัน มันก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันเสียเวลาด้วยแหละ โอเค น่าจะอะไรสักอย่าง ไม่รู้อะมาทางไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหโหโห อันตรายมาก โอ้ มันงับแบบ โอ้ชุบ มันกำลังสนใจไอ้นี่อยู่นะทุกคน ไม่รู้อ่ะ แต่พอถึงเวลามันจะหนีมันก็หนีได้นะ เอ้ย Cha เย็นมีไอ้นี่นี่ Cha เย็นมีไอ้นี่กั้น อย่าใกล้ฉันนะ อย่าโกรธกันเลย อืม Cha เย็นจะกั้นมันยังไงดีนะ ตรงนี้ละกัน อย่าวิ่งหนีก็พอ ตรงนี้หรอ โอ้ มันขึ้นไปข้างบนแล้วทุกคน รู้สึกว่าจะจับยากมากๆเลยนะ เพราะว่า Cha เย็นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ทำให้มันหลุดลอดเข้ามาในกับดัก Cha เย็นยังไง แล้ว Cha เย็นเอาไว้ไหนอีกอัน อันนี้ โอเค ไว้ถ้าไอ้เจ้าตัวนี้หลุดมาในกับดัก Cha เย็นเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยว Cha เย็นจะกลับมาอีกรอบนึงให้ทุกคนได้เห็นนะ เพื่อ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องรอนานนะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เนี่ย Cha เย็นก็มา ถึงตรงที่ว่า Cha เย็นเนี่ย เออ Cha เย็นจับไอ้เจ้าตัวนี้ได้แล้วนะทุกคน แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่หมัดหรือเปล่า โอเค เดี๋ยว Cha เย็นต้องไปเอา Foundation มาเพื่อที่จะมาตั้ง ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้อ่ะ เอ้ยเจ้าตัวนี้หายไปเปล่าเดี๋ยว Cha เย็นขอยิง โอเคยิงไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเจ้าตัวนี้หายอุ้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 ย หัวมันอยู่ตรงไหนอะอุ้ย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  อุ้ยโอ้โหโอ้โหโกรธแล้วโกรธแล้วโกรธแล้ว หืมตรงนี้ไม่น่าได้น่าจะน่าจะต้องเอาวางไว้ตรงนี้เอ้า Cha เย็นไปวางอะไรของ Cha เย็นเนี่ย โอเคแล้วก็เราเอา turret มาวางตรงนี้ โอ้ย Cha เย็นจะโดนฆ่าตายไหมเนี่ยด้วยหางไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย เอาเอามาไว้ก่อน ชึบชึบ โอเคแล้วก็จะเอา turret มาไว้ในนี้นะทุกคน มา เอ้ยเอ้ามันหันหัวไปทางนู้นแล้วไม่เป็นไร ไม่รู้ยิงโดนหรือเปล่านะทุกคน ไม่โดน ไอ้เจ้าตัวนี้มันไม่หันหัวมาทางนี้เลยนะ Cha เย็นต้องไปเอา ไอ้นี่เพิ่ม turret turret แล้วก็ ไปหา อันนี้เพิ่ม โอ้ย ใจเย็นดีลูกพี่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปฝั่งโน้นกันนะทุกคน โอ้โหย เกือบโดนเสยหน้าไป โอ้โห เดี๋ยว Cha เย็นจะตั้งไว้ตรงนี้ที่นึงนะทุกคน เผื่อว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะหันมาแถวนี้ โอ้โหแทบจะซัดหน้า Cha เย็นได้อยู่แล้ว ชึบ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 โอเค หวังว่าจะไม่โดนใช่ไหม ชึบ โอเค วิ่งโอน มาทางนี้เลยแล้วเราก็ยิงหัวมันปัก โดนไหมเนี่ย โอ้ไม่โดนสักครั้งเลยเอ้ยโดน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  นี่ค่าสลบมันขึ้นเนี่ยนะทุกคนแสดงว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันโดนไอ้นี่ Cha เย็นละ รู้สึกว่ามันจะไม่โดนไงไม่รู้แฮะ มันสงบแล้วตอนนี้ เอ่อเหมือนจะไม่โดน โหจับไอ้เจ้าตัวนี้นี่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะทุกคนทำเป็นเล่นไป รู้สึกว่า Cha เย็นเอ้า รู้สึกว่า Cha เย็นไม่ค่อยเห็นลูกดอกตัวเองเท่าไหร่ โหนี่ Cha เย็นเอามาสี่ร้อยนะนี่สมควรแล้วเพราะ Cha เย็นนี้ไม่โดนเลย <laughs> เอาจริงต่อ เอ่อ ยิง เอ่อ ทีนี้ว่ามันก็เน้นๆแล้วนะ เอายิง เออ มันยิงไม่โดนนะ ขอซ้อมหน่อยได้ไหมมันคืออะไร เอ้า Cha เย็นก็เอากระสุนมานะทำไม Cha เย็นยิงไม่โดน เอ่อ ตัวนี้ จริงๆระยะนี้ยังไงก็โดนนะทุกคน เอ้า เห็นลูกกระสุนบ้างไหมเนี่ย เอ่อ pick up ได้ไหม ไม่ได้ด้วย ทำไมลูกกระสุนมันไม่ออกมาเลยอะ เออ อะไรอะ ตอนนี้หรอ อ๋อ ตอนนี้ค่าสลบขึ้นแล้วนะทุกคน นี่โดนแล้ว น่าจะอีกนิดนึง มันเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน มันเหมือนมันบั๊กเลยอะ เนี่ย Cha เย็น Cha เย็นยิงไปอะ แบบรู้สึกว่ามันโดนนะ แต่ก็หลายครั้งเลยที่มันไม่โดนอะ โอเค ที่เจ้าตัวนี้จะกินก็จะมีพวก Extraordinary Kibble นะทุกคน แต่ที่ Cha เย็นจะให้เนี่ยจะเป็น เนื้อละกัน เนื้อธรรมดา Cha เย็นต้องให้ยังไง Cha เย็นต้องไปตรงไหน เอ่อ Cha เย็นต้องไปตรงไหน ตรงนี้เหรอ เฮ้ย นี่นี่กระเป๋ากระเป๋า เจอแล้ว โห กระเป๋าอยู่ใต้ท้องเลย โอเค Cha เย็นแบ่งเนื้อไว้แล้วเป็นเนื้อแกะนะทุกคน นี่ เอาเนื้อแกะไปวางเลย โอ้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 ยติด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  Cha เย็นจะให้ดูใกล้ๆนะทุกคน โฉมหน้าไอคนที่จับยากที่สุด เอาจริงๆอ่ะ แบบกว่า Cha เย็นจะพามันมาอยู่ในลูกกรงอันนี้ได้นะทุกคน Cha เย็นก็ใช้เวลานานมากเลยนะ นี่คือแบบว่า โอ้โห Cha เย็นก็ยังคิดอยู่ว่า Cha เย็นจะจับได้ไหมเนี่ย แต่ในที่สุดก็จับได้นะทุกคน เย้ เดี๋ยวเรามารอไอ้เจ้าตัวนี้ตื่นกันเลยดีกว่าเนาะ ไปกันเลย
You tamed it
อุ้ย
to infinity and beyond, huh?
อุ้ย ไอ้เจ้าตัวนี้ตื่นแล้วนะทุกคน หลังจากที่ Cha เย็นจับไอ้เจ้าตัวนี้มาแล้วนะทุกคน Cha เย็นรู้สึกว่าอานของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะต้องใช้อานเทคนะทุกคน Cha เย็นลอง search ชื่อลงไปแล้ว ที อาร์ เนี่ย มันจะเป็นอานเทคนะทุกคน แล้วก็อีกอานอันนึงเนี่ย Cha เย็นไม่มั่นใจว่าไปหามาจากไหน และการที่จะได้อานเทคมานะทุกคนก็คือเราก็ไม่พ้นกับการไปตีบอสอยู่ดี
Okay.
ฉะนั้นถ้าจะจับไอตัวนี้เนี่ยก็จับได้นะทุกคน แต่ก็จะไม่มีอานใส่เนาะ แต่เดี๋ยว Cha เย็นจะลองหาวิธีเอาอานมาใส่ดูนะทุกคน แล้วก็จะลองรีวิวอานดูว่ามันใช้ทำอะไรได้นะทุกคน แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์แล้วก็มีปุ่มอะไรบ้าง ไปกัน เอาล่ะทุกคนเรามาพูดถึงสิ่งแรกที่ต้องรู้กันเลยดีกว่า สำหรับอานของไอ้เจ้าตัวนี้นะทุกคนหาได้จากการที่ไปตีบอส อืม ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นบอสหน้าตาสีม่วงๆนะทุกคน Cha เย็นเองก็ ประมาณนั้นนะ โอเค แล้วอานตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยถ้ามองเห็นถึงประโยชน์ในด้านของอื่นๆเนี่ย พวกฟาร์มพวกอะไรพวกนั้นยังมองไม่เห็นนะ สิ่งที่เห็นเลยก็คือเป็น เป็นตัวทำสงครามชั้นยอดเลยนะทุกคน อ่า เพราะว่า เกาะของมันเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ เพราะอานของมันเนี่ยจะติดตั้งปืนอยู่หลายที่ด้วยกัน จะมีปืนข้างบน แล้วก็จะมีปืนข้างล่างด้วยนะทุกคน อ่า นี่ มันจะมีที่ทิ้งบอม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปืนข้างล่างนะ ถ้าเชนจะไม่ผิด นี่ตรงนี้จะเป็นปืนข้างล่างเป็นออกแนวเป็นปืนกลนะทุกคน เหมือนจะมีปืนอยู่สามที่ อ่า ตรงนี้ก็ปืนอีกที่หนึ่งนะทุกคน มีทั้งปืนข้างบนหัว ปืนข้างล่างอีกสองที่นะ เป็นปืนข้างล่างที่อยู่ตรงหาง แล้วก็ปืนข้างล่างที่อยู่ข้างหน้า เอาล่ะทีนี้ ก็คือไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนั่งได้ถึงสามคนด้วยกันนะทุกคน ก็จะมี คอยควบคุมอยู่ตรงนี้คนนึง แล้วก็ปืนอีก เอ๊ะ มันเหมือนจะไม่ใช่สามคนนะทุกคน เดี๋ยวเชนขอลองก่อน หนึ่ง สอง สาม มันนั่งได้สี่คนเลยนะทุกคน อ่า ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย แต่ละที่นั่งของมันเนี่ยก็จะสามารถยิงปืนได้นะทุกคน ยกเว้นที่ที่เอาไว้ขับ ที่ที่เอาไว้ขับเนี่ยจะยิงปืนไม่ได้ แต่ว่าจะปล่อยบอมแทน โดยที่ อ่า เดี๋ยวเชนจะนั่งให้ดู อันนี้คือเชนโลเป็นคนขับนะทุกคน นี่เชนจะให้ดู เท่มากเลยอะ ไอ้ตัวนี้มันเท่จังเลยทุกคน อ่า อันนี้ก็เชนก็จะขับอยู่ตรงนี้เห็นไหม อ่า ทีนี้ถ้าเชนกดตัว C เชนก็จะมาอยู่ข้างล่างตัวเจ้าตัวนี้แทนเห็นปะ แล้วเชนก็สามารถทิ้งบอมได้ด้วย อ่า โดยการกดคลิกซ้ายก็จะทิ้งบอม นี่เห็นลูกบอลหล่นลงไปปะ เออ มันก็จะประมาณนั้นนะทุกคน แต่ว่า เออแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนี้ก็คือ เวลาเราหันหน้าบอมไปทางไหนแล้วเรากด W อ่ะ มันก็จะเอาหน้าของมันอะหันมาตามเลยนะทุกคนนะ แต่ไม่สามารถที่จะขยับไปไหนมาไหนได้ กดได้แค่ W อย่างเดียวเท่านั้น ถ้าชยินกด W นี่มันจะเดินไหมอ่า ถ้าชยินกด W มันก็จะ เดินเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวชยินจะลองยิงดู รู้สึกว่าที่ Cha เย็นเล็งไปนี่มันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ ดูดิ Cha เย็นเล็งไอ้เนี่ย เล็งกลมๆไว้ตรงนี้นะ แต่ว่ามันเป็นหล่นตรงนู้นนะทุกคน แล้วก็ทุกคนเห็นที่มันเป็น power ที่มันชาร์จอยู่ไหมเป็นสีเหลืองๆ นี่เลยนี่เลย ไอ้ตรงสีเหลืองๆตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้สำหรับยิงบอมได้ ถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าตัวนี้หมดเนี่ยก็จะต้องรอชาร์จก่อนถึงจะยิงบอมได้นะทุกคน อันนี้น่าจะยิงรัวได้หรือเปล่า เดี๋ยว Cha เย็นลองกดยิงรัวดู นี่ Cha เย็นกดคลิกซ้ายค้างไว้มันก็จะยิงรัวๆนะทุกคน แล้วก็ขีดก็จะลดลงเรื่อยเห็นปะ อ่า พอขีดมันลดลงเรื่อยๆเนี่ยเราก็ต้องรอชาร์จจนกว่ามันจะเต็ม เหมือน Cha เย็นจะรู้เท่านี้นะ แล้วก็ ไอ้ที่ยิงบอมเนี่ยมันจะเป็นไอ้นี่ ไอ้เจ้าหินตัวนี้แทนนะทุกคน เกิดว่าเรากดตัว C อีกรอบเนี่ย มันก็จะกลับมาเป็นโหมดไอ้นี่เหมือนเดิม โหมดคนขับเหมือนเดิม ก็จะได้มองเห็น position ในการขับเนาะ อ่า ทีนี้เนี่ย Cha เย็นจะมาลองเล่นปืนข้างบนดูนะทุกคน เดี๋ยว Cha เย็นขึ้นขี่เป็น passenger แล้วก็ขึ้นขี่เป็น top turret เห็นปะ top turret เนี่ยมันก็คือตรงที่มันอยู่ข้างบนไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะทุกคนที่ Cha เย็นเอาให้ดูเห็นปะ มันสามารถยิงรัวได้นะ เห็นปะ แต่ก็อย่ายิงรัวเยอะเกินนะ เพราะว่ามันแบบ นี่มันจะเป็น element ในนี้นะทุกคนก็แนะนำอีกหนึ่ง Cha เย็น Cha เย็นว่าโอเคเลยนะ ก็คือหนึ่ง element เนี่ยมันจะมี มันจะมีหลอดเปอร์เซ็นต์อยู่เห็นปะ อ่า ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเรายิงจนหมดแล้วเนี่ย มันก็จะ ลดลงแค่หนึ่ง element เท่านั้นนะ เห็นปะนี่ เอาไปไหนแล้วอ่ะ เนี่ย เห็นว่าตอนแรกมัน สี่ร้อยเก้าสิบแปด นะทุกคน พอ Cha เย็นแบบเปอร์เซ็นต์เท่ากับศูนย์แล้วเนี่ย ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะลดลงไปหนึ่งนะ Cha เย็นว่าก็เป็นปืนยิงรัวที่มันมากๆ อ่ะ มาดูปืนข้างบนกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูปืนข้างล่างกันดีกว่า ข้างล่างมันจะมีปืนที่อยู่ข้างหน้าใต้คางไอ้เจ้าตัวนี้นะทุกคน เออไปอยู่ที่ อ่ะ นี่ จะอยู่ใต้คางไอ้เจ้าตัวนี้พอดี เวลายิงก็จะยิงได้แบบหมุนได้แบบสามร้อยหกสิบองศา จริงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะมีปืนข้างหลังไว้ทำไมนะ เพราะว่าอันนี้ก็มีสามร้อยหกสิบองศา แต่เท่าที่ Cha เย็นพอคิดดูเนี่ยก็คือปืนข้างหลังของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเอาไปไหนแล้ววะ อันนี้นี่นี่ ปืนข้างหลังของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะยิงตัวข้างหลังได้ใกล้กว่า แล้วก็จะไม่โดนตัวเองด้วย เอ้ย เหมือนว่าจะยิงตัวเองไม่ได้ด้วยนะทุกคน เนี่ยยิงตัวเองแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะเอ้ยดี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  ไม่ต้องโดน damage ปืนของตัวเองด้วย นี่อันนี้ก็จะยิงรัวไปเลย ยิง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  ต่อไปก็จะเป็นปืนข้างหลังนะทุกคน โห ตอนนี้ Cha เย็นคือแบบว่ามารีวิวปืนให้ทุกคนดู <laughs> มันมันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะทุกคนก็มารีวิวปืนให้ดูแล้วกันเนาะ นี่ปืนปุ้ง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  นี่แหละทุกคนความมหัศจรรย์ของเจ้าตัวนี้แต่ว่าจับอะ Cha เย็นว่าจับอะมันยากตรงที่เอาเข้ากับดักแค่นั้นแหละ พอเราเอาเข้ากับดักได้แล้วอะอะไรมันก็ง่ายขึ้น แล้วก็อานหอยเจ้าตัวนี้มันก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะทุกคน มันจะต้องไปตีกับบอสด้วย ไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้อ่านแน่นอน นี่เฮ้ยแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมีสีสวยเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โอ้โห สีแสบตามากเลย อันนี้คือการกด spacebar นะ ไม่รู้ว่ากด spacebar มัน อ๋อ มัน มัน warp เหรอ เอ้า เดี๋ยวนะ เอ้า แย่แล้วทุกคน เอาไอ้เจ้าตัวนั้นหายไปแล้ว เอาแล้วสาจับได้ มัน warp หายไปแล้วนะทุกคน เอาละชยินงานงอกเลยไง โอเคทุกคนชยินก็ ไปหาตัวใหม่มาแทนไอตัวเมื่อกี้นี้แล้ว เพราะว่าไอตัวเมื่อกี้นี้เหมือนชยินจะหาไม่เจอนะทุกคน ก็คือเหมือนกด spacebar แล้วไอ้เจ้าตัวนี้มันจะ warp ไปได้นะทุกคน อ่า ถ้าชยินจำไม่ผิดนะ ชยินต้องลอง warp ไปที่ไหนสักที่ดู ตอนนี้เพราะตอนนี้ชยินกด spacebar ค้าง อ่า แล้วถ้ากด spacebar ไว้แล้วชยินกดคลิกตีธรรมดาแล้วไงต่อ อ๋อ ก็จะ warp ไปที่ตรงนั้นๆ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะทุกคน ชยินก็ไม่รู้เนาะ ตอนนี้ชยินกด spacebar ไว้ แต่ไม่ได้กดค้างไว้นะทุกคน อ่า เหมือนมันจะแบบเหมือนหันไปที่ไหนแล้วตรงไหน warp ได้แล้วก็ warp ไปเลยนะ ก็กด ถ้าคลิกขวาเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ กดคลิกซ้ายไปเลย แล้วก็ฟึบ อ่า warp ไปได้นะทุกคน แต่ว่าตัวเมื่อกี้นี้เนี่ยเหมือนจะเกิดอาการ bug หรือว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้มันหายไปเลย เฮ้ยเสียดายเลยทุกคนก็อย่าไปใช้ท่านี้กันเยอะนะ ถ้าเกิดว่า ใช้มาแล้วแบบไอ้เจ้าตัวนั้นหายไปเหมือนที่ชยินทำนี่คือแบบโอ้น้ำตาแทบไหล เอาล่ะทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับคลิปจับไอ้เจ้า Astrocetus อ่า ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ชยินรู้สึกว่าอารมณ์เหมือนเราจับไททันเลยนะทุกคน ก็ต้องใช้ skill ใช้ความสามารถในการจับมากๆ มากๆ มากๆ มากๆเลยนะทุกคน ทีนี้เนี่ยชยินก็จับให้ดูแล้ว ไว้คลิปหน้าเนี่ยชยินจะไปจับตัวอะไรฝากทุกๆคนกดดูให้ด้วยนะ เอาล่ะ วันนี้เนี่ยชยินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย